นทีร้อยเล่ห์ตอนที่ 8 อย่าไปหวั่นไหวกับคนที่ไม่ใช่แฟน น้ำ หนูลดา เมื่ออยู่กันตรงนี้นี่เอง พ่อมีอะไรเหรอคะ สวัสดีค่ะบอสใหญ่ ชลดายกมือไหว้และเอ่ยทักทายคุณอดิศรอย่างมีมารยาท หลังจากเธอเดินย้อนกลับมาพร้อมกับคุณอโป และพบกับบอสใหญ่ของวาทินกรุ๊ป ซึ่งหลังจากวันที่คุณพ่อของคุณอโปชวนเธอออกไปทานมื้อเที่ยงด้วยกัน เธอก็ไม่มีโอกาสได้พบกับคนเป็นผู้ใหญ่เป็นการส่วนตัวแล้ว หนูลดา วันนี้แต่งตัวสวยเชียวนะ ขอบคุณค่ะ พ่อกำลังตามหาตัวอยู่พอดี มีคนอยากพาไปแนะนำให้รู้จัก น้ำไม่ไป อโปตอบรับแบบทันท่วงที และไม่เปิดช่องให้คุณพ่อได้สรุปรวบรัดตัดตอน หรือทำอะไรที่เป็นการมัดมือชกเธอเด็ดขาด เพราะแค่มองท่าทีของคุณพ่อในตอนนี้ เธอก็มองออกทันทีว่าคงไม่พ้นเรื่องจับคู่ หรืออยากหาใครมาทำความรู้จักเพื่อสานสัมพันธ์กับเธอ อย่างที่บอกไปว่าต่อให้คุณพ่อจะพยายามกับเรื่องนี้อีกกี่ครั้ง คุณอดิศรก็คงได้ผลลัพธ์แค่ความล้มเหลวกลับไปอีกตามเคย พ่อก็ไม่ได้บอกว่าจะพาน้ำไปทำความรู้จักสักหน่อย หมายความว่ายังไงคะ วันนี้พ่อจะพาหนูลดาไปแนะนำให้ลูกเพื่อนรู้จัก หนูลดาเป็นคนสวย แถมยังน่าสนใจ ไหนๆน้ำกับหนูลดาก็ไม่ได้เป็นอะไรกันอย่างที่พ่อเข้าใจผิด พ่อก็อยากจะให้หนูลดาได้ทำความรู้จักกับคนดี หนูลดาเองก็สนใจใช่ไหม คือว่า เจ้าของใบหน้าสวยจ้องมองคุณอดิศรด้วยความลำบากใจที่จะปฏิเสธคนเป็นผู้ใหญ่ แถมยังพ่วงด้วยตำแหน่งบอสใหญ่ของวาทินกรุ๊ปที่ใหญ่กว่าตำแหน่งของคุณอโปซะอีก เธอก็เลยลองหันไปขอความช่วยเหลือจากคนเป็นเจ้านายที่ยืนอยู่ข้างกายกัน แต่คุณอโปก็ดูไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องนี้ หรือคิดจะออกตัวช่วยเธอพูดกับคุณพ่อเลย พ่อขอยืมตัวผู้ช่วยของน้าไม่นานหรอก ไปกันเถอะหนูลดา จะนานหรือไม่นานก็คงไม่ได้ค่ะพ่อ เพราะในฐานะเจ้านาย น้ำไม่อนุญาตให้ชลดาไปทำเรื่องไร้สาระที่อยู่นอกเหนือหน้าที่ในการทำงาน น้ำจะรันก็รันไปคนเดียว อย่ามาขวางพ่อเรื่องหนูลดา คนชลดามากับฉัน บอสเล็กเดินหนีมาแบบนี้จะดีหรอคะ ถ้าบอสใหญ่ไม่พอใจล่ะ ชลดาก้าวเดินตามแรงจูงของคุณอโปที่คว้าข้อมือเธอไว้ และจูงให้เลี่ยงมาจากคุณอดิศรอย่างหน้าตาเฉย แบบไม่กลัวโดนตำหนิในภายหลัง ซึ่งเธอที่รู้สึกตามสถานการณ์ระหว่างสองพ่อลูกไม่ทัน ก็ได้แต่เดินตามคุณอโปต้อยๆ และหันกลับไปมองบอสใหญ่ที่ยังคงจ้องมองมาอย่างเป็นกังวล ก็ปล่อยให้พ่อไม่พอใจไปสิ ดีกว่าคุณต้องถูกพาไปทำเรื่องที่ไม่เต็มใจนะ หรือว่าคุณกลัวตัวเองจะเดือดร้อน ฉันไม่ได้กลัวเดือดร้อนหรอกค่ะ แค่กลัวบอสเล็กจะมีปัญหากับบอสใหญ่ ฉันเถียงกับพ่อเป็นเรื่องปกติ แต่ว่า หรือถ้าคุณชลดาอยากไปเจอคนที่คุณพ่อจะแนะนำให้รู้จัก ฉันจะพาคุณกลับไปส่งดีไหม คนเป็นเจ้านายจ้องมองผู้ช่วยเลขาที่รีบส่ายศีรษะปฏิเสธเป็นพัลวัน ว่าจะไม่ย้อนกลับไปหาคุณพ่อเธออีก หลังจากที่เธอช่วยจูงชลดาให้หนีมาจากความวุ่นวาย และเจ้ากี้เจ้าการของคุณพ่อแล้ว ก่อนที่อโปจะจ้องมองไปยังระดับสายตาที่อีกฝ่ายจ้องมองอยู่ เธอถึงได้รู้สึกตัวและรีบคลายสัมผัสที่ถือวิสาสะคว้าข้อมือชลดาไว้อย่างไม่ได้ตั้งใจ งั้นฉันจะพาคุณไปส่งที่คอนโด ไม่เป็นไรค่ะบอสเล็ก ตอนนี้ยังไม่ค่ำเลย ฉันกลับเองได้ เราแยกกันตรงนี้ดีไหมคะ เพราะความสับสนที่จู่ๆก็เกิดขึ้นมาในวันนี้อย่างไม่มีที่มาที่ไป แถมยังทำให้เธอรู้สึกหวั่นไหวแบบที่ตั้งแต่เกิดมาจน 22 ปีก็ยังไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยด้วยซ้ำ ชลดาถึงอยากจะอยู่เงียบๆคนเดียวในสถานการณ์ที่เป็นส่วนตัว และพาตัวเองกลับไปคิดทบทวนหลายเรื่องราวเพียงลำพัง เพราะถ้าคืนตอบรับความใจดีของคุณอโป เธอก็กลัวว่าทุกอย่างมันจะยิ่งยุ่งเหยิงไปกันใหญ่ คุณจะกลับรถสองแถวด้วยชุดนี้หรอ จริงด้วย ให้ฉันไปส่งเถอะ คุณชลดา ทำไมช่วงนี้บอสเล็กต้องมาทำตัวใจดีแสนดีเกินเหตุกับเธอด้วยนะ สู้เป็นคนไม่สนโลกและไม่เห็นเธออยู่ในสายตาเหมือนที่ผ่านมาคงจะดีกว่า อย่างน้อยก็ไม่ได้ทำให้เธอสับสนและไปไม่เป็น ไม่ใช่มาทำตัวดีขึ้นแบบนี้ ใส่ใจกันมากกว่าเก่าแบบนี้ เดี๋ยวเธอเผลอคิดไปไกล และเข้าข้างตัวเองเก่งขึ้นมา ถึงตอนนั้นบอสเล็กจะมารับผิดชอบความรู้สึกของเธอหรอ ไหนบอกว่าจะพาไปส่งที่คอนโดไงคะ ทำไมบอสเล็กมาแวะที่อื่นล่ะ คุณชลดาเคยบอกว่าคุณซื้อได้ด้วยของกิน ค่ะ ฉันเคยบอก แต่มันเกี่ยวยังไงกับสถานการณ์ตอนนี้ล่ะคะ ค่าทำงานล่วงเวลาของคุณ ฉันไม่อยากติดค้างนาน งั้นขอติดไว้วันหลังได้ไหมคะ วันนี้ฉันเหนื่อยจนกินของหรูๆไม่ลงแล้วค่ะ ถึงอีกฝ่ายจะใจดีชดเชยเรื่องค่าทำงานล่วงเวลาในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ที่เธออยู่ช่วยงานคุณโป จนทำให้ไม่ได้กลับบ้านไปหาคุณแม่พร้อมพี่พิมพัฒน์ แต่ถ้าตอนนี้คนเป็นเจ้านายจะพาเธอมาทานอาหารอร่อย หรือแวะร้านหรู เธอก็คงไม่มีอารมณ์ไปนั่งเจริญอาหาร เพราะอยากจะกลับไปพักผ่อนที่ห้องแล้ว ไม่อยากเสียเวลาแวะไปไหนอีก คุณยังไม่หิวหรอ หิวค่ะ แต่อยากกลับไปกินที่ห้องมากกว่า ไว้ฉันจะพามาคราวหน้า อโปยกยอดเรื่องที่เธอติดค้างกับคนอายุน้อยกว่าไปเป็นครั้งหน้า เพราะดูจากท่าทางแล้วชลดาคงเหนื่อยกับงานในช่วงหลายวันที่ผ่านมา และไม่มีอารมณ์อยากไปนั่งทานอาหารที่ร้านหรู ถึงได้เลือกขับรถออกจากลานจอดรถของร้านอาหาร และมุ่งหน้าตรงไปยังจุดหมายอย่างคอนโดของอีกฝ่าย ซึ่งก็ใช้เวลาเดินทางราวๆ 20 นาที ก็มาจอดรถถึงปลายทางโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณที่มาส่งค่ะ เดี๋ยวก่อนคุณชลดา ว่าไงคะบอสเล็ก ฉันหิว บอสเล็กก็ไปหาอะไรกินสิคะ แถวคอนโดฉันของกินเต็มเลย แวะกินก่อนกลับก็ได้ค่ะ บนห้องคุณพอมีมื้อเย็นแบ่งให้ฉันไหม ชลดาขมวดคิ้วคู่สวยด้วยความสับสน เพราะไม่รู้จริงๆว่าคุณอโปจะมาไม้ไหน ของกินดีๆก็มีให้เลือกเยอะแยะ ทำไมถึงต้องมาขอแบ่งมื้อเย็นกับพนักงานเงินเดือนไม่เท่าไหร่อย่างเธอด้วย บอสเล็กคิดว่าเธอจะมีอาหารหรูๆไว้ต้อนรับแขกที่แทบจะไม่เคยมีใครมาเยือนหรือไงนะ ห้องฉันมีแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ บอสเล็กคงกินไม่ได้เพราะโซเดียมมันเยอะค่ะ นานๆทีฉันกินได้ คะ ขอฉันไปกินมื้อเย็นด้วยคนนะ บอสเล็กอ่านใจเธอออกหรือเปล่านะ ถึงได้แสดงออกเหมือนแกล้งกันเลย ทั้งที่เธออยากถอยมาตั้งหลัก ก็กลายเป็นคุณอโปซะเองที่เดินหน้าเข้าหา จนเธอหาทางเลี่ยงไม่ได้ บอกแล้วว่าห้องเธอไม่มีอะไรน่าสนใจ ไม่มีอาหารอร่อยให้ทาน แถมยังดูรกด้วยซ้ำ มีหวังถ้าเธอเปิดประตูต้อนรับเจ้านายที่แสนเจ้าระเบียบของเธอ คงได้เงิบและลมจับแน่นอน บอสเล็กยืนรอตรงนี้5 นาทีนะคะ 10 นาทีดีกว่า ห้องคุณรกเหรอ ค่ะ รกมากเหมือนรังหนูเลย อยากให้ฉันช่วยอะไรไหม อยากให้บอสเล็กช่วยกลับโรงแรม หรือกลับบ้านตัวเองไป และไม่มาวุ่นวายในพื้นที่ส่วนตัวของเธอ แต่ชลดาก็ได้แต่ตอบในใจ เพราะไม่กล้าไล่เจ้านายกลับบ้านหรอก อีกอย่างคุณอโปก็ใจดีมาส่งเธอตั้ง 2-3 รอบแล้ว ยังไงก็คงต้องมีน้ำใจแบ่งอาหารเย็นให้สักมื้อก่อน แล้วค่อยส่งแขกกลับก็คงไม่ช้าเกินไป ไม่เป็นไรค่ะ ฉันจัดการได้ บอสเล็กแค่รอก่อน อโปจ้องมองชลดาที่ผลุบหายเข้าไปหลังบานประตูห้องที่แง้มออกพอสำหรับพอให้เจ้าของห้องก้าวเข้าไป โดยที่เธอไม่ได้เสียมารยาทแอบมองตามเข้าไปด้านใน และปล่อยให้เจ้าของพื้นที่ส่วนตัวได้จัดแจงความเรียบร้อยจนพึงพอใจ หากอีกฝ่ายพร้อมเปิดประตูต้อนรับเธอเมื่อไหร่ ถึงตอนนั้นเธอค่อยเข้าไปตามคำเชิญ บอสเล็กเข้ามาได้แล้วค่ะ คุณชลดาเปลี่ยนชุดแล้ว ค่ะ ชุดสวยๆ ทำงานบ้านไม่สะดวกหรอก ชลดาตอบรับหลังจากเธอเปลี่ยนชุดเดรสราคาแพงออกเป็นอย่างแรกและสวมเสื้อยืดกางเกงขาสั้นที่สะดวกสำหรับการจัดเก็บข้าวของที่รกไม่เป็นระเบียบให้พอดูได้ก่อนจะรีบเก็บรวบทุกอย่างไปไว้ในตะกร้าผ้าให้เหลือพื้นที่ตรงโซฟาไว้ให้แขกนั่งได้ในห้องสตูดิโอขนาดเล็กของเธอบอสเล็กนั่งรอที่โซฟาก่อนนะคะเดี๋ยวฉันต้มบะหมี่มาให้ มีอะไรให้ช่วยไหม แค่นั่งรอก็พอค่ะ ผู้บริหารสาวพยักหน้าตอบรับพลางเดินไปนั่งรอบริเวณที่เจ้าของห้องบอกให้รอ ก่อนจะกวาดสายตาสำรวจไปรอบๆห้องที่ไม่ได้กั้นส่วนของห้องนอนและห้องนั่งเล่นออกจากกันและก็มีเฟอร์นิเจอร์ไม่มากใครคนที่มาอยู่เพียงชั่วคราวไม่ได้สะดวกสบายเหมือนที่อยู่ในระยะยาว คุณชลดาอยู่คนเดียวหรอ อยู่สองคนค่ะ ฮะ หมายถึงตอนนี้นับรวมบอสเล็กด้วยไงคะ ปกติฉันอยู่คนเดียว เจ้าของใบหน้าสวยตอบรับเพิ่มเติมออกไปเมื่อเห็นท่าทีของคนเป็นเจ้านายแล้วดูเหมือนจะเชื่อในคำตอบแรกของเธอได้ไม่ยากก็เลยอธิบายต่อเพราะไม่อยากให้อีกฝ่ายมาเข้าใจผิดในตัวเธอเหมือนที่คุณอโปเคยตั้งแง่กับเธอด้วยอคติหนักมากจากวีรกรรมแหกคอกที่เธอก่อเรื่องเอาไว้ในฐานะพนักงานต้อนรับหน้าใหม่ บอสเล็กกินรสหมูสับได้ไหมคะจะได้ไม่เผ็ด กินได้ เพราะขี้เกียจเสียเวลาต้มแยกรอบชลดาก็เลยเลือกใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสหมูสับลงไปในหม้อทีเดียว2ห่อและค่อยไปตักแยกใส่ชามเอาทีหลังตามปริมาณที่ต้องการก่อนที่เธอจะยืนง่วนอยู่หน้าเตาไฟฟ้าจนกลิ่นอาหารไร้ประโยชน์หอมฉุยไปทั่วห้องถึงขนาดทำให้คนที่ไม่ชอบกินของไร้ประโยชน์และให้โทษต่อร่างกายหันกลับมามองด้วยความสนใจ แป๊บนึงค่ะกำลังจะยกไปให้แล้ว ฉันช่วยยกไหม ไม่ต้องค่ะบอกแล้วไงคะว่าบอสเล็กเป็นแขกอโปจ้องมองคนที่ยกหม้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหอมฉุยมาวางบนแผ่นรองกันความร้อนบนโต๊ะหน้าทีวีก่อนจะส่งชามเล็กมาให้เธอพร้อมกับตะเกียบและพยักพเยิดให้เธอเป็นฝ่ายตักอาหารมื้อเย็นแบ่งออกไปก่อนได้เลยในขณะที่เธอยังมองด้วยความลังเลและพิจารณาสุดท้ายชลดาเลยเป็นฝ่ายตักแบ่งให้เธอเอง เท่านี้พอไหมคะ พอแล้วขอบคุณ ถ้าอร่อยก็เติมได้ค่ะฉันทำมาเยอะ กินบ่อยๆไม่ดีหรอกของไม่มีประโยชน์ มันอร่อยนี่คะแต่ว่าฉันก็ไม่ได้กินบ่อยหรอก เจ้าของใบหน้าสวยเผยรอยยิ้มในขณะที่อธิบายและตักอาหารให้คนเป็นเจ้านายก่อนพอวางชามของคุณอโปลงบนโต๊ะเรียบร้อยเธอก็หันกลับมาตักอาหารเย็นในส่วนของตัวเองใส่ชามและย้ายตัวเองลงไปนั่งขัดสมาธิที่พื้นโดยที่นั่งเอาหลังพิงโซฟาไว้เพราะสะดวกมากกว่ากินบนโซฟา ทำไมไม่นั่งบนโซฟาดีๆล่ะคุณชลดา นั่งแบบนี้กินถนัดกว่าค่ะ สบายด้วย บอสเล็กย้ายลงมานั่งพื้นทำไมคะ คุณบอกว่าสะดวกกว่านี่ บอสเล็กไปนั่งกินบนโซฟาดีๆเลยค่ะ นั่งแบบนี้มันลำบาก คนอย่างคุณอโปนี่ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุเลยสินะ เธอไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมบอสเล็กถึงบอกว่าชอบเถียงกับบอสใหญ่บ่อยๆ เพราะบางมุมคุณอโปก็ดูดื้อเงียบและรั้นไม่เบา เหมือนอย่างตอนนี้ที่อีกฝ่ายดูจะพอใจกับการลงมานั่งขัดสมาธิที่พื้นและทานอาหารไร้ประโยชน์กับเธอในมื้อเย็น เป็นไงคะ พอกินได้ไหม อร่อยดี แสดงว่าบอสเล็กเปิดใจให้ของไร้ประโยชน์แล้วสิ เพราะคุณชลดาทำให้ อาหารธรรมดาก็เลยพิเศษ จริงสิ ฉันลืมเทน้ำให้บอสเล็กเลย เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้ดีกว่าค่ะ เจ้าของใบหน้าสวยยกมือมาปิดปากกับสถานการณ์วายป่วงที่เกิดขึ้น ด้วยฝีมือเธอล้วนๆ หลังจากที่เธอรีบลุกพรวด เพราะอยากจะตัดบทรีบไปเอาน้ำมาเสิร์ฟ แต่เขาเธอดันไปกระแทกกับขอบโต๊ะ ตอนจะลุกขึ้นยืน จนชนชามฝั่งคุณโปถลายหกเลอะเสื้อเชิ้ตตัวใหม่ จากเดิมที่เป็นสีขาวผ่องในตอนแรก ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นสีมอซอ ดูเลอะเทอะสุดๆ โดยที่เจ้านายยังไม่ได้เปิดปากตำหนิสักคำ หรือกำลังช็อกยิ่งกว่าเธอไปแล้วก็ไม่รู้ บอสเล็ก ขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ เปลี่ยนจากน้ำดื่มมาเป็นหาผ้าสะอาดเช็ดก่อนดีไหม คุณชลดา นึกว่าจะมีคนโมโห จนเธอโดนกินหัวจากวีรกรรมสุดซุ่มซ่ามแล้วนะ แต่ก็ยังเป็นคุณอโปที่ใจเย็น และบอกให้เธอทำอะไรก่อนเป็นอันดับแรก ในขณะที่เธอก็รีบวิ่งกุลีกุจอไปหาผ้าสะอาดมาให้ และคงต้องเก็บกวาดทำความสะอาดห้องยกใหญ่เลยงานนี้ เอาหนูระดาไปซ่อนจากพ่อถึงไหน ทำไมน้ำถึงได้กลับมาป่านนี้ เจอพ่อก็ดีเลยค่ะ ถ้าพ่อจะไปวุ่นวายกับชลดา ก็มาวุ่นกับน้ำแทน ชลดาไม่ได้มีหน้าที่มาทำตามคำสั่งหรือตามใจพ่อ แล้วแต่งตัวอะไรของน้ำเนี่ย เมื่อเย็นที่เจอพ่อจำได้ว่าไม่ใช่ชุดนี้นะ อาโปจ้องมองคุณอดิศรที่มองสำรวจลูกสาวที่เพิ่งกลับมาถึงบ้านตั้งแต่หัวจรดเท้า กับสไตล์การแต่งตัวของเธอที่ดูแตกต่างออกไป เพราะเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นเล็กน้อยที่คอนโดของชลดา ความซุ่มซ่ามของผู้ช่วยที่ทำให้เธออาบน้ำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจนชุ่มฉ่ำไปทั้งตัว อาโปก็เลยจำเป็นต้องอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ที่ชลดาหามาให้ เพราะคงไม่อาจทนใส่ชุดที่มีกลิ่นหมูสับแทรกซึมอยู่ทุกอนูไหวหรอก ชุดของชนลดาค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าน้ำกับหนูลดาไปถึงขั้นนั้นแล้ว จะคบใครทำอะไรก็ต้องทำให้ถูกต้องชัดเจนอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ พ่อไม่สนับสนุนให้น้ำไปเอาเปรียบใคร พ่อเลิกคิดไปไกลก่อนได้ไหมคะ เรื่องน้ำกับชลดามันไม่มีอะไรเลย จะไม่ให้พ่อคิดได้ยังไง ก็การแสดงออกของน้ำมันชัดเจนขนาดนี้ น้ำไม่ชอบชลดาค่ะ ไม่ว่าพ่อจะเชียร์ยังไง เรื่องนี้ก็เป็นไปไม่ได้ ถ้าไม่ชอบหนูลดา แล้วน้ำจะห่วงทำไม น้ำไม่ได้ห่วงชลดาแบบที่คุณพ่อเข้าใจผิดเลยนะ แต่อโปก็ลังเลเพราะไม่รู้จะใช้เหตุผลอะไรไปแก้ต่างความเข้าใจผิดของคุณอดิศรได้ มันอาจจะเป็นเหตุผลอื่นที่ไม่ใช่ความหวง แต่เธอก็นึกคำพูดไม่ออกว่าจะใช้คำไหนให้ฟังดูไม่เข้าใจผิดไปไกล เรื่องนี้ไม่ต้องมาเถียงพ่อเลย พ่อเลี้ยงน้ำมาตั้งแต่ตัวนิดเดียว ทำไมจะไม่รู้ว่าลูกสาวตัวเองเป็นคนยังไง ถ้าน้ำไม่สนใจหนูลดา ทำไมวันนี้ต้องพาเลี่ยงไปตอนที่พ่อจะแนะนำคนดีๆให้หนูลดารู้จัก ก็แค่ไม่อยากให้พ่อทำให้ชลดาอึดอัด แบบที่น้ำอึดอัดที่พ่อคอยวุ่นวายจับคู่ให้อะค่ะ หนูลดายังไม่ได้บอกสักคำว่าอึดอัด น้ำไม่ต้องไปคิดแทนเขาเลย น้ำไม่คุยกับพ่อแล้ว กลับมาเหนื่อยๆยังต้องคุยอะไรไร้สาระอีก ระวังนะน้ำ ถ้ายังทำตัวไม่ชัดเจนอยู่แบบนี้ ต่อให้พ่อไม่แนะนำใครให้ ก็ใช่ว่าหนูลดาจะไม่มีโอกาสเจอคนที่ดีเข้ามา พ่อจะเตือนไว้เลย บอสเล็ก มาที่นี่ได้ไงคะ ฉันมีธุระที่ต้องคุยกับคุณชลดา ฉันก็กำลังจะเข้าไปที่โรงแรมค่ะ บอสเล็กไม่เห็นต้องเสียเวลามารอถึงที่นี่เลย หรือว่าเป็นเรื่องด่วนมากหรอคะ ชลดาเอ่ยถามคนเป็นเจ้านายด้วยความฉงน และค่อนข้างประหลาดใจที่เห็นคุณอโปมารออยู่ที่ด้านล่างของคอนโดเธอตั้งแต่เช้า เพราะตั้งแต่บอสเล็กเคยมาที่นี่แค่ช่วงค่ำเพื่อมาส่งเธอในวันที่กลับดึก ก็เลยค่อนข้างแปลกที่เห็นอีกฝ่ายในตอนเช้าตรู่ ซึ่งก็โชคดีมากๆที่พี่พิมพัฒน์ไม่ได้บังเอิญแวะมาพร้อมกัน ไม่อย่างนั้นความลับของเธอคงแตกแน่ หลังจากเรื่องเมื่อวานนี้ที่เธอตัดสินใจปล่อยโอกาสให้หลุดมือ และไม่ได้ทำลายวาทินกรุ๊ปตามคำสั่งของพี่ชาย พี่พิมพัฒน์ก็หายเงียบและขาดการติดต่อไปเหมือนกำลังโกรธและไม่พอใจเธอยกใหญ่ ในสายตาของพี่ชายเธอ เธอคงเป็นน้องสาวที่ทรยศหักหลังกันไปแล้ว เพียงเพราะเธอเลือกความถูกต้องมาก่อนครอบครัว คุยระหว่างเดินทางจะได้ไม่กวนเวลาทำงาน คะ ขึ้นรถสิ แล้วค่อยคุยกัน บอสเล็กจะให้ฉันติดรถไปด้วยหรอ ใช่ เราจะไม่เป็นไรหรอคะ ถ้าคนในโรงแรมมาเห็น ช่วงนี้ข่าวเฉาก็เพิ่งซาไป หรือไม่บอสเล็กก็ส่งฉันแถวๆโรงแรมก็ได้ค่ะ ฉันจะเดินต่อเข้าไปเองอโปรับฟังคำพูดของคนที่ดูมีความกังวลใจมากกว่าตัวเธอซะอีก หลังจากชลดายอมก้าวขึ้นมานั่งบนตำแหน่งที่นั่งข้างคนขับเรียบร้อยแล้ว ผู้ช่วยเลขาถึงได้คิดล่วงหน้าไปก่อนเป็นตุเป็นตะ ทั้งที่เธอยังไม่ได้บอกสักคำว่าเป็นกังวลกับเรื่องข่าวลือที่ไม่เป็นความจริง อะไรที่ไม่ใช่เรื่องจริง เดี๋ยวมันก็ซาไปเอง แต่ตอนแรกบอสเล็กดูเครียดกับข่าวลือมากเลยนะคะ ถึงได้รับฉันมาเป็นผู้ช่วยพี่พริม ตอนนี้ฉันปล่อยผ่านแล้วคุณชลดา แค่ใส่ใจกับเรื่องงานก็พอ ถ้าบอสเล็กไม่สนใจ งั้นเธอก็ขอไม่สนใจด้วยคนได้หรือเปล่า ประเด็นที่ถูกคนอื่นๆในโรงแรมจับตามอง จะได้ถูกปัดตกไป คิดแบบนี้ก็ดูเข้าข้างตัวเองน้อยกว่า และสบายใจกว่านะ เพราะชลดาไม่อยากคิดไปไกลหรอกว่า การที่คุณอโปเลือกไม่แคร์เรื่องข่าวลือแล้ว มันแปลว่าอีกฝ่ายไม่ได้รังเกียจที่จะเป็นข่าวกับเธอ แล้วธุระที่บอสเล็กจะมาคุยกับฉันคือเรื่องอะไรเหรอคะ เรื่องคุณพ่อน่ะ ถ้าท่านไปวุ่นวายอะไรกับคุณชลดา หรือมีเรื่องที่เกรงใจจนไม่กล้าปฏิเสธ คุณชลดามาบอกฉันได้ทุกเมื่อนะ ฉันจะจัดการให้เอง อ๋อ ได้ค่ะ แต่ปกติฉันก็ไม่ค่อยเจอบอสใหญ่อยู่แล้ว แล้วระหว่างพ่อกับฉัน คุณชลดาเชื่อใครมากกว่า ก็ต้องเป็นบอสเล็กสิคะ บอสเล็กเป็นเจ้านายของฉันนี่ แค่นี้แหละที่อยากได้ยิน บอสเล็กว่าอะไรนะคะ ไม่มีอะไร เตรียมตัวไปทำงานเถอะ เดี๋ยวนี้คุณอโปติดนิสัยพึมพำคนเดียวเก่งขึ้นนะ ถึงได้ชอบพูดอะไรที่รู้อยู่คนเดียวแบบไม่ให้เธอรู้ด้วย แต่ถ้าเรื่องที่อีกฝ่ายบอกว่าด่วน คือเรื่องบอสใหญ่คุณอดิศร เท่าที่เธอฟังก็ไม่เห็นว่ามันจะใหญ่ หรือเป็นเรื่องด่วนที่รอคุยในที่ทำงานไม่ได้เลย หรือว่าคุณอโปเป็นคนที่ชอบจัดลำดับความสำคัญ และความคิดแปลกแยกแตกต่างไม่เหมือนใครนะ พี่น้ำ ไฟมาได้ไงเนี่ย เมื่อวานไฟแวะมาทำธุระที่ชุมพร ก่อนกลับก็เลยแวะประจวบ ต่อมาเยี่ยมพี่น้ำ อโปเอ่ยถามไทยอัจจิมาที่แวะมาที่โรงแรมของเธอ อย่างไม่ได้โทรบอกไว้ก่อนล่วงหน้า ซึ่งปกติวายโยและอัจจิมาน้องสาวทั้งสองคน ก็จะเป็นประเภทอยากมาก็มา อยากไปก็ไป ผิดกับพี่คนโตอย่างพี่กัสมา ที่จะแวะมากี่ครั้งก็มักจะบอกเธอล่วงหน้าไว้ก่อน อย่างคนที่วางแผนการในชีวิตเสมอ ชลดา คนนี้อาจิมานะ น้องสาวของฉัน สวัสดีค่ะ คุณอาจิมา ผู้หญิงคนนี้ที่พี่ลมเล่าให้ฟังแน่เลย ชลดาจ้องมองคุณอาจิมาที่มองอย่างจับจ้องไม่วางตา ก่อนจะหันกลับไปหาคุณโปและเอ่ยพาดพิงไปถึงคุณวายโยที่ไม่ได้แวะมาด้วยในวันนี้ พลางด่วนสรุปทุกอย่างเอาเองเสร็จสรรพหน้าตาเฉย คุณชลดาเป็นแฟนพี่น้ำหรอ คราวนี้ไม่ใช่แค่จ้องเฉยๆแล้ว แต่คุณอจิมาชี้มาที่เธอแล้วก็เอ่ยเสียงดังฟังชัด จนดึงดูดความสนใจจากพนักงานคนอื่นๆ ในโรงแรมที่ได้ยินบทสนทนา และหันกลับมาจ้องเธอกับบอสเล็กกันหมด ราวกับลืมหน้าที่ไปชั่วขณะ เพราะไม่อาจปล่อยผ่านประเด็นร้อน ไม่ใช่ไฟ คุณชลดาไม่ใช่แฟนพี่ แล้วทำไมมาทำงานพร้อมกันด้วย ปกติพี่น้ำไปไหนมาไหนกับใครที่ไหนอะ คุณชลดาเป็นแค่ผู้ช่วยที่ทำงานด้วยกัน พี่ไม่ได้ชอบเขา และไม่ได้เป็นอะไรกันเลย พี่ว่าไฟกับลมคงเข้าใจเรื่องนี้ผิดแล้วล่ะ ก็ดีแล้วไม่ใช่หรอ ที่เธอไม่ต้องอ้าปากปฏิเสธอะไรเองสักคำ คุณนโปก็แก้ไขความเข้าใจผิดให้น้องสาวอย่างคุณอจิมาเข้าใจอย่างถูกต้องชัดเจนไปแล้ว พร้อมกับพนักงานคนอื่นๆ ที่คงจะรับทราบความจริงโดยทั่วกันจากปากบอสเล็ก ต่อไปนี้จะได้ไม่มีใครมาชงเชียร์หรือคาดหวังว่าเธอจะเป็นหนูตกถังข้าวสาร พี่นุสราจะได้เลิกมาบอกเธอว่าหากได้ดีแล้วอย่าลืมกัน ทั้งที่มันเป็นเรื่องที่ดีกับตัวเธอและคนเป็นเจ้านาย แต่ทำไมถึงได้รู้สึกหงุดหงิดกับคำตอบก็ไม่รู้ แต่บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรกันก็ตอกย้ำความจริงชัดเจนพอแล้ว ทำไมต้องบอกว่าไม่ได้ชอบเธอบ่อยๆด้วย พูดจนเธอจำได้ขึ้นใจแล้วนะ บอสเล็กไม่ชอบชลดา พี่น้ำจะบอกไฟว่าเรื่องทั้งหมดพี่ลมเข้าใจผิดไปเองหรอ ไฟก็รู้ว่าลมชอบตื่นตูมไปเรื่อย ทั้งที่มันไม่ใช่ความจริง แต่พี่ลมเฮิร์ตหนักมากนะรอบนี้ พี่วายโยถึงขนาดพร่ำเพลอน้อยใจพี่อาโปหนักมาก จนคนรับฟังอย่างเธอแทบวิงวอนร้องขอให้คนที่อกหักมาจากประจวบช่วยรีบกลับบ้านไป แต่ฟังดูแล้วอัจจิมาก็อยากเห็นคุณชลดาตัวจริงสักครั้งนะ เพราะอยากจะรู้ว่าทำไมถึงทำให้พี่วายโยเป็นเอามาก แถมดูจากอาการคนแถวนี้คงจะไม่ใช่พี่วายโยคนเดียวด้วยล่ะ ใช่ ป่านนี้ลมยังไม่ติดต่อพี่เลย สงสัยจะงอนหนักมาก งั้นถ้าคุณชลดาไม่ได้เป็นแฟนพี่น้ำ ทำไมพี่น้ำต้องห้ามไม่ให้พี่ลมจีบด้วยล่ะ ไฟว่าเขาก็ดูโอเคดีนะ เหมาะกับพี่ลม ไม่เหมาะ หมายถึงพี่คิดว่าชลดาไม่เหมาะกับลมหรอก ถ้าชลดามีความรักและเกิดมีปัญหากับลมขึ้นมา มันก็จะส่งผลกระทบมาถึงงานของพี่ด้วย อ๋อ เรื่องราวทั้งหมดมันก็มีที่มาที่ไปแบบนี้เองสินะ อัจจิมาพยักหน้าราวกับเชื่อในคำตอบของพี่สาวคนรองที่ตอบอย่างจริงจังเป็นพิเศษ แต่พี่อโปคงไม่รู้ตัวบ้างเลยสินะว่ายิ่งพยายามทำให้มันดูเป็นปกติมากเท่าไหร่ ความจริงจังเกินเบอร์และท่าทีที่สังเกตเห็นด้วยตัวเองก็ทำให้ทุกอย่างมันยิ่งมีแต่พิรุธเต็มไปหมด พี่ดิน ถ้ามีเวลาว่างลองชวนลูกพี่โรสมาเที่ยวหัวหินนะ ไฟว่ามีเรื่องน่าสนใจแหละ แล้วก็ไม่ลืมที่จะโทรไปรายงานพี่สาวคนโตที่ยังตกข่าวสำคัญอยู่คนเดียว หลังจากแยกมาจากห้องทำงานของผู้บริหารคนเก่งแล้ว เพราะอยากให้พี่กัสมามาช่วยยืนยันหน่อยว่า เธอกับพี่วายโยไม่ได้คิดไปเอง ว่าตอนนี้พี่น้ำได้หย่าร้างกับงานที่รักที่สุดในชีวิตไปแล้วล่ะ บอสเล็กเรียกฉันมาพบทำไมล่ะคะ คุณชลดาเย็นนี้หลังเลิกงานคุณว่างไหม อโปเอ่ยถามผู้ช่วยเลขาที่เธอฝากบอกคุณพริมให้ชลดามาพบเธอหลังเลิกงาน หลังจากวันนี้มีเหตุการณ์วุ่นๆจากการมาเยี่ยมเยียนของอาจิมา และความเข้าใจผิดของน้องสาวเธอก็เกือบจะทำให้อีกฝ่ายเสียหาย จากข่าวลือที่ถูกพูดกันปากต่อปากภายในโรงแรม ซึ่งเธอก็รีบออกตัวแก้ไขความเข้าใจผิดทั้งหมดให้แล้ว ส่วนที่เธอเรียกชลดาให้มาพบกันหลังเลิกงาน ก็เพราะยังติดค้างค่าล่วงเวลาที่จะชดเชยให้เป็นมื้ออาหาร ก็เลยอยากจะเคลียร์มื้อนี้ไปก่อน จะได้ไม่ต้องติดค้างกันนานเกินไป ความจริงเธอก็เลือกร้านไว้แล้ว แต่ตั้งใจจะให้คนที่ไปด้วยกันเลือกดูอีกที ไม่ว่างค่ะ ถ้าเป็นวันพรุ่งนี้ ก็ไม่ว่างค่ะ งั้นสัปดาห์นี้คุณว่างวันไหน ไม่ว่างทั้งหมดค่ะ ชีวิตฉันไม่มีเวลาว่างเลย วันนี้ พรุ่งนี้ วันไหนๆ ก็ไม่ว่างค่ะ ตอนนี้เลิกงานแล้ว ฉันไม่สะดวกทำงานล่วงเวลา ขอตัวนะคะ บอสเล็กอุตส่าห์แก้ข่าวให้เธออย่างชัดเจน และทุ่มเทสุดตัวขนาดนั้น ใครจะไปหาเรื่องใส่ตัวให้เป็นข่าวลือขึ้นมาอีกรอบล่ะ คอยดูนะ ต่อไปนี้เธอตั้งใจไว้แล้วว่าจะเว้นระยะห่าง และปฏิเสธน้ำใจของคุณนโปทุกรูปแบบ จะไม่ไปไหนมาไหนกันแค่2ต่อ2 ไม่อยู่ทำงานล่วงเวลา แล้วก็ไม่ทำอะไรที่คนอื่นจะเข้าใจผิด หรือปล่อยให้ตัวเองเข้าใจผิดไปเองอีกแล้ว ชลดาไม่ชอบบอสเล็ก